อาหารมื้อเช้าค่ะ วันนี้เราจะมาจัดชุดขนมปังง่ายๆกันค่ะ กินมื้อเช้ากัน วัตถุดิบของเราก็จะมีขนมปัง แล้วก็มีไข่ เราทำไข่ดาวกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะไม่ต้องเยอะค่ะ ไฟ ง่ายๆ แล้ว ก็พลิกเลยเพื่อนๆ ให้มันสุกนิดนึงพอเสร็จเรียบร้อยแล้วไข่ดาวเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ต่อไปเราก็มาจี่ขนมปังต่อค่ะ ใครไม่ชอบกินแบบคือแอดชอบกินจี่แล้วมันอร่อยแล้วมันหอมนะคะแล้วก็ใส่ลงไปจี่ให้มันร้อนนะพยายามพลิกกลับด้านสักหน่อยนะจะจี่นานนะใช้ไฟอ่อนนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้เห็นไหมจี่รอบเลยนะคะต้องใช้มือช่วยสักนิดนึงเนาะเนี่ยเห็นไหมประมาณนี้จี่รอบค่ะ ประมาณนี้ เนี่ยโอ้โหมากเลยขอโทษนะที่ใช้มือจะบอกว่าเรากินเองด้วยไงนะทำกินเองง่ายๆนะคะแล้วก็ใส่ชุดประมาณนี้เพื่อนๆใส่ชุดเลยนี่เห็นไหมใส่ชุดหนึ่งชุด สองชุดเห็นไหมคะเอาไปที่เห็นไหมอันนี้สวย เราจะให้แก่การเลยแล้วก็ใส่สวยงามครับนี่เห็นไหมนี่เราก็ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงเนาะ ใส่พริกไทยลงไปหน่อยนึงเพื่อนๆนี่ แล้วก็ตามด้วยซอส โอ้โหน่ากินมากเพื่อนๆของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยง่ายๆมื้อเช้านะคะทำเองได้ง่ายๆเลยเพื่อนๆโอเคเราก็มาเตรียมเครื่องดื่มของเราแก้วหนึ่งกาแฟนะคะแก้วหนึ่งเป็นโกโก้ค่ะโกโก้เราใช้ตัวนี้นะ2ช้อน 2ช้อนพูนๆนะแล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งเพื่อนน้ำผึ้งนะ แล้วแต่เขาคือเจ้านี้ชอบกินออกหวานนิดนึง ประมาณนี้ ส่วนแก้วนี้จะเป็นกาแฟดำกาแฟดำใช้ตัวนี้นะ 1ช้อนพูนๆค่ะประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่ โอ้ my god กาแฟ เห็นไหมกาแฟดำของเราหอมมากเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นโกโก้ แค่นี้ค่ะเป็นไง เราก็ได้มื้อหนึ่งแล้วเห็นไหมไปเราไปชิมกันเลย อาหารมื้อเช้าค่ะเพื่อนๆเป็นชุดขนมปังไส้กรอกไข่ดาวแล้วก็กล้วยน้ำว้าทานคู่กับโกโก้กาแฟ ขนมปังของเราเราไปจี่นะจะออกมาลักษณะแบบนี้เลย กรอบๆเห็นไหม อร่อยมาก มากินด้วยกัน เลย อร่อย กล้วยน้ำว้าเพื่อนๆสุกกำลังดี เท่านี้ก็อยู่ได้แล้ว อยากกินแค่นี้ก็เริ่มอิ่มแล้วเพื่อนๆกล้วยหอมไหม ไม่พอนี่ไป
ไม่กินต้องสองลูกแล้ว
ไม่ กล้วยของที่บ้านค่ะ โอเค เท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ